ลุงมา
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองแม่ลูกก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมดูวิดีโอให้เราสองคนด้วยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe
อย่าติ้ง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 ให้เราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะขอบคุณ เอฟ ซี ล่วงหน้านะคะ อ่ะ
คุณลุงคุณป้ามากินข้าวปุ้นกับข้าวปั้นเร็ว
ฮะเห็นไหมไอ้ปั้นโซนกินข้าวปุ้นแล้วเด้อ มากินข้าวปุ้นน้ำกันเด้อจ้ะเด้อนี่แกะมากระถินก่อนนี่
มันก็ดีเป็นตาแซ่บ
อืมแกะมากระถินเสื้อก่อนจ้า อืม อืม แกะทิ้งก่อนนะคะ มันก็โยนออกไปเลย กินมากระถินย่ำบ่ายค่ะพี่น้องจ๋า หิวปะรู้
เนื้อ
ยามบ่ายไม่หิวหรอ
ไม่ได้หิวเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้แม่ตีมากินด้วย
เดี๋ยวให้มากินด้วย จะกินแบบแซ่บๆไหม
ที่แบบ
เอาไอ้เก้นกินเผ็ดได้หรอ
ใช่
โอ้
นี่ แกะ แกะให้หมดนี่เลยเหรอ
ไม่แกะหมดนะ เพราะว่าแกะเอาเท่าเราพอเรากิน
พอแล้วมั้ง
ยัง นี่แกะปุ้นก่อนแล้วก็ แล้วเราก็จะมา
กิน
สลาวปุ้นรถไข่วางเดี๋ยวนะแกะอีกก่อนนะแกะอีกก่อนแกะอีกก่อน แกะอีกก่อน มาจ้านี่ตอนนี้กำลังจะเอาข้าวปุ้นลงได้จ้า นี่ สาวข้าวปุ้นกับปลากระถินยั่วๆ
มีขนมด้วย
เอาไว้มาซดเม็ดกระถินนี่ เราปรุงอีกไหมปรุงเลยเนาะ
ให้ ไม่รู้ ใช่
นี่
ใส่พริกไปถุงหนึ่งเลยเนาะ
ถุงเดียวมันไม่พอเราต้องกินสองถุงเลยดีไหม
ถุง อ
ถูกต้องแล้วครับ
ร่อย
อ่า ต้องสลาวน้ำก่อนเพราะว่ามันมันแคนเนาะมัน
มันเหนียว
มันอันนั้นอืมมันเหนียวนะคะก็เอเทน้ำมันแล้วมันสลาวก่อนเนี่ยมันก็ เส้นมันก็จะเริ่ม
แซ่บ
เริ่มสลาวได้
มันก็เริ่มแซ่บ
อืม
แล้วก็กับเอฟงานย่วงหลัง
นี่พอไว้กินกับน้ำปลาเนาะ
พริกด้วย
กับน้ำปลา
ปลาแดก
นี่ข้าวปุ้นปลาแดกนัวเรนูจ้า ปุ้นเด็กนัวเรนู
พริกก็ใส่ลงไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มัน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  อันนี้มันจะโดนโดนแดดเดี๋ยวนะคะเด้อเบิ่งขอย้ายนี่ก่อนจักหน่อย มาเด้อจ้านี่สลาวแล้วนะ ใส่นี่ก่อนนะ
ชูรส
อืม อันนี้น่ะคาดไม่ได้ใดเสื้อหลายเสื้อหลายเสื้อน้อยเสื้อน้อยค่ะกับพี่ต้องเสื้อหลาย นะ <laughs> ปิดไว้ก่อนนะคะ
เสื้อน้อย เสื้อน้อยเสื้อน้อยเสื้อหลายเสื้อหลาย
อ่า
แม่ตีเคยเบิ่งน้ำปลาเสื้อน้อยแซ่บน้อยเสื้อหลายแซ่บหลาย
นั่นละ น้ำตาก็เก็บไว้ก่อน น้ำตาล
น้ำตาลใส่ลงไปทั้งหมดก็ได้
ปิดตาไว้พริก
อีกหนึ่งถุง
หืม
อีกหนึ่งถุง
รอ เอาเยอะขนาดนั้นเหรอ อ่า ใส่
อีกหนึ่งถุง
อีกหนึ่งถุงเหรอ
ทำยอพอแล้ว
<laughs> เอออีกหนึ่งถุงจะไม่เดียวน้องถุงเพิ่งได้
ตายแล้วได้
เออตายคัลโลเด้อสองไม่รู้ตายคัลโลเลย
น้ำปลาแดกซื้อสองอันเลื่อนเดียว สองอันเลื่อนเดียว
ใส่อันเดียวก่อน
ซื้อลงไปแล้วก็ซิมมันกันเลยค่ะ
อย่าพึ่งสิยังไม่ปรุงเลยยังไม่ไม่คนเลยมานี่ซ่อมน่ะ
แซ่บ
ถือไว้ชื้อช้อนไว้ก่อน
บ้านมีแต่ถุงชูรส
นั่นแหละอ๋อมันก็เจ็บแหละเอาลงนี้ลูก มานี่เอามาที่จะใช้ตัวนี้ จับไว้ซ่อมเออ ว้าต่อ
มันก็แซ่บ จะแม่ตีซิมกันมึงเลย
จ้า อือ
ฟ้าเต็มถ้วยกะ
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่ หวายยั่วๆเลย
มันโดนฉันเนี่ย
เอาเหรอขอโทษทีค่ะ ฉันว่ามันต้องอร่อยแน่ๆเลยเธอ ใช่ไหม
ขอชิมก่อน
ชิมเลยชิมเลยนะชิมน้ำมันก่อน อือหื
อร่อย
ออืม ชิมผัก อืม
ผักตัวนี้เลย
อืม ผัก ยั่วไปเลยค่ะ อืม แล้วก็มีผักอะไรมั่งผัก ชะอมด้วย นี่ชะอมเราเก็บเอาที่สวนเราเอง อ่าไอเคนกินไหม ในถุงอ่ะถุง เมื่อกี้อะไร มันก็จะหนวกหูแมคโครหน่อยนึงนะเพราะว่าข้างบ้านเขาก็ทำบ้านค่ะ
ก็ทำบ้านสี่เหลี่ยม
นะ
สามเหลี่ยมนะพูดผิด
บ้านสามเหลี่ยมทองคำเหรอ ครบสิบสองแล้วก็หยุดนะ กินเลยมาค่ะมาค่ะมากินน้ำกันจ้า มาเด้อมาเด้อลงมือเด้อนั่นละเนาะ
ก็อยู่ข้างหน้า
อืมเอามือสลาวเด้อค่ะเด้อเนี่ยมันยังแซ่บ กินเด้อบัง อืม อืม อืม
แซ่บแบบแล้ว
อืม ยกนิ้วพร้อมละแซ่บ อืมอืม แซ่บขนาด เนี่ยแม่สีว่าอยู่มันแซ่บ
มาเสิร์ฟพริกสองถุงอ่ะ
ครับ อืม มันไม่เผ็ดนะ พอดีนะ อืม แซ่บมาก สูตรมะขถินเฮาเนี่ยไหมลูก อืม อืมอืมอืม นั่งกินเอาบรรยากาศอยู่สวนเลยจ้า กินอยู่กลางสวนไม่ตีเลยเนาะ กลางสวนลิ้นจี่เนาะล่ะ สูตรมะขถินเฮาพร้อม อืม เราสุกใช่ไหม อืม อย่าให้มันรั่วหรอ อืม อืมอันนี้ลอง อืมอันนี้ลองอืม ลองละ
แซ่บแซ่บ
แซ่บได้ อืม คุณสองไม่ลูกสวยมากเลยเนาะ อืม มันก็ปุ้นเจ้าเลยนู่เด้อจ้ะเด้อ เพิ่มมาต้องได้กินนะ เพิ่มมาทางไก่มาเลยหนูต้องได้กินข้าวปุ้นบีบสดสด
นุ่มๆ
อืม กินอยู่ท่ามกลางสวนลิ้นจี่จ้า มาจ้าแซ่บๆนำกันนะคะ แซ่บไหมคะ
แซ่บค่ะ
อือหือ แซ่บต้องทำไง
เยี่ยม
อืมเยี่ยมเยี่ยมจากกล้อง อืม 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 ใจกินหน่อย อืมเสียงสดลูก อืม อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยครับ อืมจับหนัว จับหลายเด้อ น้ำเหรอ แบบนี้อืม อืมเอาเนี่ยมากินเนี่ย อืม เพิ่นเพชรเพิ่นเพชร กินก็ไม่ตีได้เด้อเนี่ย กินเก่ง ขนมแก้เผ็ดเด้อละเด้อ ถือว่าเก่งนะกินเผ็ดได้ เออจะร้องไห้เลย พี่กับน้ำปลาไหมเมื่อกี้ใส่น้ำปลาให้เนาะ
โอเค
อืมน้ำแข็งลูกชาย นะ
ครบสิบสองแล้ว
อืม นะ ลูกชายเผ็ดค่ะใส่น้ำปลาให้ก่อน อืมพี่ใส่น้ำปลาให้ อืม ใส่แล้ว อืม
โดนแล้ว พอแล้ว
คนคนคน เออ คนคนดีๆ มาลาลา เอฟ ซี ก่อนลูก
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็สองแม่ลูกก็ขออำลา เอฟ ซี ทุกคนไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดฝากเป็นกำลังใจให้เราสองแม่ลูกด้วยนะคะยายตรี ชาแนลนะคะ อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ